สวัสดีครับ มาพับกบพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผม ที่วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผม แค็ปพัดลมนะครับแค็ปพัดลมนะครับของแท้นะครับของยี่ห้อ SK เลยนะครับแบบของแท้ที่ติด เครื่องมาจากโรงงานเลยนะครับผมตัวนี้นะครับออยู่ที่ หนึ่งจุดแปด uf นะครับผมใช้กับฮาตาริ สิบแปด นิ้วนะครับ นะครับฮาตาริ สิบแปด นิ้วนะครับยี่ห้อ SK ของแท้เลยนะครับยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับที่ว่าค่า หนึ่งจุดแปด นะครับก็ตัวนี้นะครับของแท้ราคาตัวละ สี่สิบห้า บาทนะครับตัวละ สี่สิบห้า บาทค่าจัดส่ง สามสิบห้า บาทนะครับผมก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับผม หรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมตัวนี้มันจะมาแบบไม่มีสายนะครับผมเวลาเราจัดส่งก็ให้ลูกอาจจะทำสายไปให้ลูกค้าด้วยนะครับผมก็ ไม่คิดเพิ่มนะครับผมตัวละ สี่สิบห้า บาทนะครับค่าจัดส่ง สามสิบห้า บาทนะครับผมก็สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ